ยินดีต้อนรับสู่ห้องพาร์ทเนอร์ของ Markets4you Portal ที่ครอบคลุม ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อเสริมศักยภาพให้พาร์ทเนอร์ของเรา ด้วยเครื่องมือและข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญ ห้องพาร์ทเนอร์เป็นส่วนสำคัญในการจัดการการอ้างอิง ติดตามประสิทธิภาพ และการเข้าถึงทรัพยากร เพื่อขยายขนาดความร่วมมือของคุณกับเรา มาสำรวจห้องพาร์ทเนอร์กันเถอะ หากต้องการเข้าถึงห้องพาร์ทเนอร์ให้ไปที่เว็บไซต์ Markets4you แล้วคลิกปุ่ม เข้าสู่ระบบ กรอกอีเมลและรหัสผ่านที่คุณได้ลงทะเบียนไว้ หากคุณยังไม่เคยเป็นพาร์ทเนอร์ คลิกร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับเรา เพื่อสมัคร เมื่อเข้าสู่ระบบ คุณจะพบส่วนสำคัญหลายส่วนที่ออกแบบมาเพื่อช่วยจัดการการเป็นพาร์ทเนอร์ของคุณ ติดตามกิจกรรมของลูกค้าของคุณ รวมถึงยอดเงินฝาก การถอนเงิน ค่าคอมมิชชั่น และปริมาณการซื้อขายในส่วนประสิทธิภาพของลูกค้า ใช้ตัวเลือกตัวกรองเพื่อดูข้อมูลสำหรับบัญชีพาร์ทเนอร์หรือระดับเครือข่ายที่ต้องการ ใช้ส่วนเครือข่ายของคุณ เพื่อเข้าถึงข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับผู้ใช้ทั้งหมดที่ในเครือข่ายของคุณ ช่วยให้คุณสามารถจัดการและสนับสนุนเครือข่ายที่กำลังเติบโตของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนสถิติ ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบเกณฑ์ชี้วัด เช่น การเข้าชมทั้งหมดและบัญชีทั้งหมดที่ลงทะเบียน ข้อมูลนี้สามารถกรองตามวัน สัปดาห์ เดือน หรือตั้งแต่ต้นปี คุณยังสามารถกรอกแท็กแหล่งที่มา เพื่อติดตามแหล่งอ้างอิงที่เฉพาะเจาะจงได้ ตรวจสอบรายได้ของคุณในส่วนรายได้ โดยเลือกเซิร์ฟเวอร์และระบุช่วงวันที่ หลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว คลิกโชว์เพื่อตรวจสอบรายละเอียดรายได้ของคุณสำหรับการวิเคราะห์เพิ่มเติม สามารถส่งออกข้อมูลไปยังการจัดเก็บข้อมูลด้วยไฟล์ Excel นี่คือแหล่งข้อมูลสำหรับการโปรโมท Markets4you ในส่วนลิงก์แนะนำและสื่อแนะนำค้นหาลิงก์ผู้แนะนำเฉพาะของคุณ เพื่อขยายฐานลูกค้าของคุณ เข้าถึงสื่อการตลาดที่หลากหลาย เพื่อวัตถุประสงค์ใดก็ได้ ใช้สื่อในการส่งเสริมการขายเหล่านี้ เพื่อดึงดูดและเข้าถึงลูกค้าใหม่ คุณลักษณะ เงินคืนอัตโนมัติ ช่วยให้คุณสามารถตอบแทนลูกค้าของคุณโดยอัตโนมัติ ด้วยการคืนเงินส่วนหนึ่งของค่าคอมมิชชั่นของคุณ เลือกเปอร์เซ็นต์ที่คุณต้องการให้เป็นส่วนลด ลูกค้าใหม่จะได้รับค่าตอบแทนนี้เป็นประจำ โดยที่คุณไม่ต้องคำนวณให้กับเทรดเดอร์แต่ละราย สร้างบัญชีพาร์ทเนอร์เพิ่มเติมในส่วนเปิดบัญชีพาร์ทเนอร์เพื่อกระจายและจัดการส่วนต่างๆของเครือข่ายการแนะนำของคุณ ในส่วนดูรายชื่อผู้นำ Share for You คุณจะพบลิงก์โปรโมชั่นเพื่อโปรโมทการคัดลอกการซื้อขาย Share for You และดึงดูดผู้ติดตามให้คัดลอกผู้นำ และนี่คือภาพรวมของห้องพาร์ทเนอร์ของ Markets4you เข้าสู่ระบบตอนนี้เพื่อดูฟีเจอร์ต่างๆ และปลดล็อกศักยภาพในการสร้างรายได้ของคุณ